เจ้าหน้าที่บุกทลายโกดังเถื่อนนะครับที่สวมรอยส่งของให้กับลูกค้าทั้งที่เราไม่ได้สั่งของไปครับ โดยทางนายไตรภพ วงศ์ไตรรัตน์ครับผู้ว่าราชการจังหวัดระยองพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและตำรวจสภ.เมืองระยองบุกทลายโกดังเถื่อนพบมีพัสดุตีกลับหลายพันกล่องและพัสดุที่เตรียมจะส่งอีกราว ห้าพัน ชิ้นจึงยึดไว้เป็นของกลางพร้อมจับกุมชายชาวเมียนมาสามคนสามคนครับสอบสวนโกดังแห่งนี้เป็นของกลุ่มทุนจีนที่ชื่อว่านายฉางครับมีนางน้องคนไทยเป็นเลขาใช้กล่องพัสดุติดโลโก้บริษัทขนส่งชื่อดังหลอกส่งสินค้าให้กับผู้รับทั้งที่ไม่ได้สั่งแล้วบังคับเก็บเงินปลายทางหากผู้รับปฏิเสธสินค้าก็จะถูกตีกลับจากนั้นจะนำกลับมาแพ็คใหม่ส่งไปยังรายชื่ออื่นๆซึ่งคาดว่ามีคนในบริษัทขนส่งร่วมเอี่ยวส่งชื่อที่อยู่ลูกค้าให้กับกลุ่มทุนจีนทุนจีนครับเตรียมขยายผลตามจับกุมตัวดำเนินคดีต่อไปครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ